เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าร้านค้าที่ขอ gen โค้ดของเราไปเนี่ยแล้วเขาเอาไปยิงโฆษณาแบบไหน ก่อนอื่นเลยครับ กดติดตามกดหัวใจนะครับแล้วก็กดแชร์ไปให้กับคนที่เราอยากแบ่งปันนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ดีๆ เก็บไว้ดูอีกก็กดบันทึกไว้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเพื่อนผมเชื่อว่าทุกคนก็สงสัยนะครับว่าเวลาที่เขาเอาโค้ด gen เนี่ยแล้วเขาไปยิงยังไงนะเผื่อบางทีใครที่เป็นเจ้าของร้านค้าอยู่แล้วก็จะได้เอ้ยรู้วิธีนี้ไปด้วยนะครับสำหรับการที่ว่าเอ้ยไปขอให้คนที่ทำคลิปคอนเทนต์เนี่ยแล้วเขา gen โค้ดให้เราเพื่อที่เราจะเอามายิงกับหลังบ้านนะครับนะวิธีการทำก็นี่เลยครับตามนี้เลย ซึ่งในส่วนของตัวโฆษณาครับที่เราจะมาทำการยิงเนี่ยก็อันนี้ผมจะทดสอบเป็นการยิงแบบการเข้าถึงนะครับ ให้คนได้เห็นตัวสินค้าก่อนนะ ก็เราก็ตั้งแคมเปญขึ้นมาครับ สร้างแคมเปญขึ้นมาการเข้าถึง อันนี้ผมก็ใช้เป็นวางแคมเปญไว้ที่ ตัวชั้นแรกนะครับ วางงบประมาณไว้ที่แคมเปญจากนั้นกลุ่มโฆษณาครับ กลุ่มโฆษณาเพื่อนๆก็เลือกไปที่ นี่ครับ ตามเงื่อนไขของเราที่เราต้องการก็คือ อายุเพศสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ระบุไปให้ชัดเจนนะครับ ต่อมาก็เรื่องตัวโฆษณาครับ ตัวโฆษณาด้านในเนี่ยจะเป็นชั้นที่เรานะครับเอาโค้ดที่ gen นะ ที่ร้านค้าเนี่ยเขาเอาโค้ดที่เราส่ง gen ไว้ให้เนี่ยแล้วเขาก็เอาไปยิงนะครับ ก็เขาจะใช้วิธีนี้มาดูตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม มันจะมีรูปแบบบัญชี Spark Ad แต่เราจะใช้เป็นรูปแบบตัวตนนะครับ จากนั้นนะครับ มันจะมีด้านล่างเนี่ยครับเขียนว่าโพสต์ที่ได้รับอนุญาตโดยบัญชีนะเพื่อนๆกดเข้าไป นะครับ จากนั้นก็กดอนุญาตโพสต์ TikTok นะครับ ทีเนี้ยเขาก็จะมีรหัสโค้ดมีช่องให้เรากรอกรหัสโค้ด ทีนี้ผมลองทดสอบนะผม gen โค้ดตัวเองแล้วก็ส่งมาให้ตัวเองยิงเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพอใส่เข้าไปครับ มันจะค้นหาจากโค้ดนะ มันจะค้นหาจากโค้ดแต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะตั้งยิงได้ก็คือเราก็ต้องไปเปิด gen โค้ดก่อนแหละนะไปเปิดตัวโฆษณา เดี๋ยวถ้าเกิดใครไม่รู้ในรูปแบบการ gen โค้ดพิมพ์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างวิธีการ gen โค้ดอีกทีนะ ถ้าเกิดใครไม่รู้นะ พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวจะมาสอนสร้างให้ว่าเอ้ยแล้วไอ้โค้ดนี้มันเอามาจากไหนนะครับ ทีนี้พอเราได้โค้ด gen มาแล้วเราก็กดค้นหาครับ เห็นไหมพอค้นหาปุ๊บมันก็จะเจอคลิปตัวนั้นๆ ที่เหล่าบรรดาครีเอเตอร์นะครับเขาส่งรหัสมาให้เรา มันก็จะ gen ขึ้นมา เราก็แค่เอาตัวนี้นะครับ ไปใช้งานได้เลยจ้า โอเคนะ กดยืนยัน นะครับ เพียงเท่านี้ นะเพียงเท่านี้ เราก็กดเผยแพร่ได้เลยนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็คืออยู่ในส่วนของขั้นตอนการ ยิงโฆษณานะบนคอมพิวเตอร์นะใครสนใจอยากจะเรียนรู้ในส่วนนี้ก็พิมพ์สนใจไว้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับผม มีสอนด้วยนะครับในส่วนนี้ โอเคครับ ลองไปทำตามกันดูนะครับ